ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
สวัสดีครับน้องเอมาแล้วสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงน้องเอทุกคนจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้ พี่ๆทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของน้องเอนะครับที่รักน้องเออย่างจริงใจนะครับผมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ อยู่กับน้องเอตลอดไปนะครับผมและเป็น พี่สาวน้องสาวแล้วก็แม่ๆที่คอยรักน้องเอตลอดไปอย่างนี้เช่นเคยนะครับผมสงกรานต์นี้ก็บ่มีอีหยังหลายครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงบันดาลพรให้กับทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของน้องเอนะครับผมให้มีแต่ความสุขความเจริญห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินตรารับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนเดินไปทั่วแดนให้ได้เงินล้านเด้อสาธุ ขอบคุณนะครับสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันปีใหม่ไทยจ้าผมมือนี้มากิน ขนมจีนชาววังจ้า เนี่ย มาเลยจ้านี้น้ำน้ำยากะทิ หน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเอาใส่เลย นี่มามามากินพี่น้อง ยั่ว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 แห้งหลาย สงกรานต์นี่ก็ไม่ได้ไปใส่นะคะเพราะว่ามันเป็นโรคระบาดโควิดนะคะสงกรานต์ปีนี้ก็ คือจะหยุดละพี่น้องคือจะบ่ได้ไปใส่บ้านน้องเอกก็บ่กล้ากลับ เพราะว่าย่านย่านแบบกลัวตัวเองแบบเพราะว่าน้องเอนี่ไปพบปะผู้คนเยอะนะคะเพราะว่าน้องเอไปประชุมงานไปนั่นไปนี่หลายหม่องสินะครับน้องเอก็ไม่รู้ว่าไผเป็นแน่สินะครับน้องเอก็เลยแบบว่า ไม่กลับดีกว่านะครับแต่ก็ป้องกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นโรคระบาดเยอะ เทเบิดเลย ช่วงนี้เป็นโรคระบาดเยอะน้องเอก็เลยแบบว่าป้องกันตัวเองไว้ดีกว่าแต่ว่าถามว่ามีอาคงอาการไหมก็ไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าก็ป้องกันดีกว่าเพราะว่าเราไปพบปะผู้คนเยอะนะครับก็ให้กำลังใจ พี่ๆทุกคนนะคะ ให้กำลังใจพี่ๆทุกคนนะคะที่ อ่าอยู่เมืองนอกนะคะที่ เป็นโรคระบาดยิ่งเยอะกว่าเมืองไทยอีกนะคะก็ ก็ขอให้แบบ ดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอดเอาพี่น้องบ่ได้มาบ้านก็อดเอา แซ่บๆใส่ชุดไทยวันนี้วันสงกรานต์นะคะพี่น้องโอ้เฮียแตก วันสงกรานต์พี่น้องขอให้ทุกคนมีแต่ความซุ่มความเย็นนั่นแหละ ไม่มีอะไรนะคะมาค่ะพี่สาวใจดีของน้อง พี่สาวโกกดูแลตัวเองด้วยนะคะคิดถึงจังเลยเนี่ยกินขนมเส้นพี่น้องผักหลายๆมีผักขาผักกระถิน น้องเอ๋เอามาใส่ห้องปากหรือเปล่า อืม อืมแซ่บเลย หมักแข้ง พี่จิมมี่ อยากกินหมักแข้งแล้วนะจิมมี่ มาเลยจ้า อืม เพิ่มกินชาววัง <laughs> เลยแต่งแต่งสุดแบบชาววัง ไม่อย่างนี้ครับพี่น้อง ก็คือวันนี้มันสงกรานต์นะครับน้องเอก็อยาก แต่งให้มันเข้ากับธีมวันสงกรานต์ เพราะมันมวลนะครับพี่น้อง เพราะเหตุให้ใดทุกคนมีความสุขกก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ เม้นมาว่าน้องเอขอบคุณมากเลยที่ทำให้พี่มีความสุขได้ดูน้องเอแล้วมีความสุขนะครับขอบคุณหลายๆครับที่ที่รักแล้วก็ชื่นชมน้องเอนะครับชื่นชอบน้องเอนะครับ ผักขา ยั่วขนาด เฮ้ยยังไงก่อน เฮ้ยยังสิบอ่ะ อืม สุดโค่ย แซ่บพี่น้อง อืม ขนมจีนชาววังแต่ว่าคนกินไม่วังค่ะ อันนี้ ขนมจีนชาววัง แต่คนกินอะวังเวง <laughs> ชอบหมูสับผัก อืม สงกรานต์ไม่ไปไหนก็อยู่บ้านนะครับพี่น้อง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ถือว่าเป็นการพักผ่อน ถ้าผู้ใดจะออกไปก็ป้องกันตัวเองดีๆด้วย เป็นห่วงนะคะ แซ่บ พระกฐิน คิดฮอดพี่สาว คิดถึงพี่แก้วนะคะ สงกรานต์ อดเอา แล้วพอกันมา แซ่บไหมพี่น้อง อืม แซ่บ ยอดกฐิน อืม แซ่บ ไปหากินเบิ่งนะครับขนมจีนไปทำกิน อย่าลืมขนมจีนอบแห้งน้องเอมาแล้วด้วย เมื่อโปรโมท เพราะช่วงนี้หยุดสงกรานต์นะคะ หลังสงกรานต์เจอกัน ขนมจีนอบแห้ง ขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะไม่ได้โปรโมทแต่ว่าไม่เงียบนะคะ แซ่บ เหนียวนุ่มการันตี จากทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณที่ฮักแพงแล้วก็ขอบคุณที่เบิ่งแยงน้องเอทุกคนทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการต้อนรับแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับจากที่อวยพรไปให้แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกผู้ทุกคนเด้อฮักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะนะจ๊ะบ๊ายบาย